สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังติดตามรับชมทำใจวาไรตี้นะคะ วันนี้สิ่งที่เจี๊ยบอยากจะนำมาฝากทุกๆคนนะคะ นั่นก็คือ เอ่อ ก็เป็นเรื่องของการฝึกฝน จิตวิญญาณเช่นเคยนะคะ ก็หวังว่า ใครๆนะคะ กำลังมองหาสิ่งที่จะเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวทางใจนะคะ ก็ขอแนะนำอีกตัว เลือกหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยที่จะ ช่วยได้มากนะ ช่วยได้สูงสุดเลยนั่นก็คือการ ฝึกฝนพัฒนาจิตวิญญาณของเรานะคะ ในสายกรรมฐานสายบุญนะคะ สายวิปัสสนา สายฝึกจิตอะไรก็ตามนะคะ ก็มาฟังคลิปนี้สำหรับวันนี้นะคะ เจี๊ยบก็จะพูดถึงเรื่อง เครื่องมือ เครื่องมือที่จะช่วยในการฝึกฝนจิตวิญญาณของเรานะคะ มันมีอะไรบ้างนะคะ เครื่องมือในการที่จะช่วยฝึกฝนทำให้จิตวิญญาณของเรานั้นนะคะ มีวินัยนะคะ มีสมาธิ มีสติตั้งมั่นนะคะ ทำให้จิตวิญญาณของเรานั้นแข็งแกร่งนะ มีความกล้าหาญ มีความกล้าที่จะแสดงออกในเรื่องของการทำความดีนะคะ ก็อย่างที่เห็นเห็นนะคะ บางคนนะคะมีความกล้านะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากนะ มีความกล้าแต่ส่วนมากนั้นนะคะ ที่เราจะเห็นคือความ กล้าแสดงออกในด้านที่แบบ เป็นภาพลบๆนะ เช่นแบบ กล้าเถียง กล้าโต้แย้ง กล้าด่า กล้าประจาน เอ่อ เอ่อ กล้าแบบว่าโผงผางอะไรต่างๆนะ กล้าเนี่ยในการที่ใช้อารมณ์ ซึ่งการใช้อารมณ์ ที่มันเป็นอารมณ์ เขาเรียกว่าอารมณ์ร้ายๆเนี่ย มันก็ส่งผลทำให้ ทำให้แบบเกิดผลเสียในชีวิตมากมายนะคะ มัน มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีอะ ที่ ที่เราไม่ควรทำ ดังนั้นก็คือการที่เราฝึกจิตนะคะ ทำจิตของเราอะให้มันเป็นปกติก่อนนะคะ เป็นปกติเพื่อที่จะเราจะนำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ได้อย่างมีประสิทธิภาพมั่นคงแล้วก็ถาวร อันนี้เจี๊ยบ confirm เลยนะคะ ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะคะ จากที่เราทำได้บ้างไม่ได้บ้างดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่มันก็ยังสะสมอยู่ในเนื้อจิตของเรานะคะ มันมีอะไรบ้าง เจี๊ยบเคยอ่านเจอบทความบทความหนึ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ฆราวาสแล้วก็เป็นหลวงพ่อนะคะ สนทนากันนะ ฆราวาส ถามหลวงพ่อว่า มีแต่คนมากราบไหว้บูชาท่านเนี่ยนะมันไม่เรียกว่าเป็นงมงายหรอในเมื่อท่านก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยนะไม่ใช่แบบพระพุทธเจ้าไม่ใช่แบบ อะไรที่มันสูงส่งนะเป็นพระธรรมดาแต่ทำไมแบบทำให้คนมาเกาะกราบไหว้ท่านไม่เรียกว่าเป็นการงมงายหรอหลวงพ่อท่านก็ย้อนถามกลับไปอ่ะ นะเวลาที่เวลาที่โยมอ่ะนะ ตีแบตอ่ะนะเวลาตีแบต ตีแบตเนี่ยตีเพื่ออะไร อ่ะโยมก็ตอบว่าตีเพื่อ อ่า ออกกำลังกาย ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำให้เกิดสมาธิเกิดอะไรก็แล้วแต่นะสุขภาพดีจิตใจแจ่มใส อะไรแบบนี้นะคะร่างกายกระตือรือร้นนะคะ แล้วมีใครบ้างล่ะนะหลวงพ่อก็ถามแล้วมีใครบ้างล่ะอยากจะตีแบตเพื่อให้มันเละ เพื่อให้มันแบบ เอ่ออะไรอะ เปื่อยกระเด็นกระดอนเพื่อให้มันเจ็บเพื่อให้มันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีใครบ้างอยากทำแบบนั้นไม่มีนะคะ ในการที่จะตีแบต นะ แล้วถ้าเกิดว่าเอาอย่างอื่นมาตีแทนแบตล่ะ นะเอาอย่างอื่นมาตีแทนแบตอย่างเงี้ยนะเพื่อที่จะออกกำลังกายได้ไหมก็บอกว่าถ้าเอาอย่างอื่นมาตีมามาตีแทนแบตเพื่อให้มันเละตุ่มเป๊ะเพื่อให้มันไม่สวยไม่อะไรอย่างเงี้ยให้มันเจ็บให้มัน ทรมาน ได้ไหม ก็บอกอย่างนั้นก็ไม่เรียกว่าตีแบต อ่าถูกไหมคะอย่างนั้นก็ไม่เรียกว่าตีแบต ดังนั้นหลวงพ่อก็ เขาเรียกว่า อุปมาเปรียบเทียบอะนะคะว่า ก็เหมือนกันเช่นกัน การที่แบบญาติอ่า ญาติโยม คนทั่วไปเนี่ยกราบไหว้บูชาท่านท่านก็เป็นเอ่อเหมือนเครื่องมือเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะที่นะไม่ได้แตกต่างจากแบตเท่าไหร่นะซึ่งก็อุปกรณ์ตัวนี้ใช้ในการฝึกฝนจิตวิญญาณ นะ อ่าเป็นอุปกรณ์นะที่ ช่วยให้ คนเราเนี่ยนะคะ มีความเขาเรียกว่า มีความเคารพ มีความนอบน้อม มีความ กตัญญูรู้คุณนะอะไรอะไรต่างๆคือช่วยในการฝึกฝนเฉยๆก็ไม่ได้เรียกว่าหลวงพ่อจะวิเศษหรือว่าสูงส่งกว่าใครการที่คนเราบูชากราบไหว้สิ่งใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่ากราบไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายหรือ อ่าที่เราเห็นว่าคนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระภูมิไหว้เจ้าที่อะไรต่างๆเป็นการที่แสดงออกถึงความเคารพนอบน้อม นะ ศรัทธาในตัวเองนะคะอันดับแรกเลยผู้กราบไหว้ก็จะได้ความเคารพความนอบน้อมความศรัทธาในตัวเองและนอกเหนือไปจากนั้นนะสิ่งที่ เอ่อที่เขากราบไหว้เนี่ยอ่าหลวงพ่อว่าอ่าก็ไม่ได้มีใคร สูงส่งหรือว่าเหนือกว่าใครคือเท่าเทียมกันแต่เป็นเพียงอุปกรณ์เครื่องมือเท่านั้นก็เหมือนเป็นแบตอะนะคะช่วยในการฝึกฝนให้คนเนี่ยออกกำลังกายฟิตเฟิร์มนะแล้วก็ทำให้สนุกทำให้สนุกสนานร่าเริง แบบนั้นนะก็เช่นกันเวลาที่เรากราบไหว้บูชา นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจะกราบไหว้บุคคลนะที่เราเคารพนับถือ อ่านะคะก็ ท่านเบื้องหน้าเนี่ยนั้นน่ะนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาสูงส่งนะ สูงส่งซะจนเราเราเนี่ยตกเราต่ำกว่าไม่ใช่ เหมือนกันเสมอกันเพียงแต่ว่า เบื้องหน้า ผู้ที่ถูกกราบ เป็นเหมือนอ่าก็เป็นอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่ง ที่ทำให้จิตของเราอะนะ มีความ มีความนอบน้อมมีความเคารพมีความศรัทธามีความกตัญญู นะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยแสดงออกนะซึ่งความแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนั่นก็คือความสุขความสบายทางจิตใจ นะความสุขความสบายทางจิตใจมันจะเกิดขึ้นในเมื่อเรามีปฏิสัมพันธ์มีความเคารพมีการแสดงออกที่ดีอะนะคะบุคคลทั่วไปเห็นก็เป็นที่เคารพเป็นที่นับถือนะเป็นที่ชื่นชมเป็นที่น่ายกย่องสรรเสริญ นะก็เป็นแบบนั้น ดังนั้นก็คืออ่าถ้าไม่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องการกราบไหว้บูชาแล้วมันมีอะไรบ้างที่มันจะช่วยในการที่ทำให้เราฝึกฝนจิตวิญญาณของเรา มันมีเยอะแยะมากมาย ถ้าเราอยากจะฝึกฝนจิตวิญญาณของเราให้เป็นคนที่ขยันขันแข็ง นะ มีอะไรบ้าง เยอะแยะเลย กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน นะหรือเวลาเห็น คนทำงานใครทำงานก็ตามแล้วเราเนี่ยอยู่ว่างๆอยู่แบบ ไม่ได้ทำอะไรเราอยากจะไปช่วยเขาไปช่วยเขาทำไปช่วยเขายกไปช่วยเขาเข็นอะไรต่างๆพวกนี้มันก็คือเครื่องมืออุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราเนี่ยฝึกฝนความขยันขันแข็ง นะ ให้มันมีให้มันเกิดมีขึ้นในตัวเรา ถ้าอยากจะเป็นคนที่มีความรู้อ่าอยากจะพัฒนาจิตวิญญาณให้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ นะอยากมีความรู้เยอะๆนะอุปกรณ์ที่ช่วยให้เรามีความรู้เยอะๆคืออะไรมั่ง นะเช่นหนังสือตำรา นะคะ หรือสมัยนี้ก็เป็นโซเชียล นะ โซเชียลแต่ก็ต้องดูที่มันเป็นข้อมูลที่กรองมาแล้วนะนะคะ หรือไม่ก็เป็นคลิปวิดีโอนะที่แบบผู้คนแบ่งปันความรู้อะไรต่างๆนะสาระดีๆมากมายเลยยุคนี้หาหาง่ายมากนะนี่คืออุปกรณ์ เครื่องมือที่จะช่วยให้เราอ่ะเกิดความรู้หรือไม่นะหรือไม่ถ้าไม่เป็นโทรศัพท์ไม่เป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ก็เป็นคนจริงๆเป็นคนที่แบบใกล้ๆตัวเราที่เรารู้จักนะเป็นคนจริงๆนะ เราก็ไปเสาะแสวงหาความรู้จากตัวบุคคลเลยนะว่าเออเขามีความสามารถอะไรยังไงนะคะเอ่อทำยังไงมีวิธียังไงนะที่จะแบบว่าเออ จะเป็นคนเก่งเป็นคนขยันเป็นคนรวยเป็นคนที่มีความสุขนะอ่าถ้าอยากเป็นคนที่แบบใจบุญใจดีเราก็ไปแบบ ไปศึกษาไปเรียนรู้นะวิธีการที่แบบเออทำบุญยังไงให้ถูกต้องเออเคารพบูชากราบไหว้อะไรยังไงปฏิบัติตัวยังไงให้มัน ให้มันถูกต้องให้มันดีงามนะถ้าอยากจะเป็นคนดี นะอยากมีชีวิตที่ดีมันต้องทำอะไรมั่ง เออมันต้องสร้างเหตุอะไรยังไงนะมีเครื่องมืออุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะเป็นวัตถุเป็นบุคคลนะที่แบบมีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดเลย นะคะหรือแบบอยู่ห้องอยู่บ้านของเราเนี่ยแบบเต็มไปหมดเลยอุปกรณ์อ่าถ้าเราอยากจะทำความดีสมมุติว่าอยากจะอยากจะแบบเป็นคนที่กตัญญูอะไรอย่างเงี้ยอยากจะปฏิบัติดีกับพ่อแม่นะดูแลพ่อแม่อุปกรณ์เครื่องมือที่เราใช้ในการแสดงความรักความเคารพกตัญญูก็มีมากมายเลยนะคะเช่นเดินไปหยิบน้ำในตู้เย็นอย่างเงี้ยนะเดินไปหยิบน้ำในตู้เย็นเนี่ยสักขวดหนึ่งหรือจะเทใส่แก้วอ่ะ เดินไปแล้วก็ ให้พ่อ หนึ่งแก้วให้แม่หนึ่งแก้วอยากจะทำ ขนมอาหารก็เปิดตู้เย็นทำกับข้าว นะแล้วก็เอาไปเสิร์ฟให้พ่อกับแม่ทานอย่างนี้ก็ก็ก็เรียกว่าเป็นเครื่องมือในการทำเยอะแยะมากมายเลยถ้าคนมันจะทำนะแต่คนที่มันคนที่ไม่ทำ มันมีก็มีเหตุปัจจัยคือแบบ อยากทำแต่อายอยากทำแต่กลัวกลัวแบบบางคนแบบ อ่าบางคนอ่าจะมีอคติอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าไม่เอาอคติออกมันก็ไม่สามารถที่จะทำความดีได้นะคะ ข้างในลึกๆอยากทำ แต่มันก็มีความไม่อยากเข้ามาแทรกนะมีความไม่อยากเข้ามาแทรกอย่างเช่นอ่ะวันนี้ยกตัวอย่างเลยแบบ คือข้างในอ่ะเจี๊ยบอยากทำคลิปอัพ อยากอัดคลิปนะอยากทำคลิปลง YouTube แต่มันก็มีตัวไม่อยากไม่อยาก แทรกเข้ามา ไม่อยากเพราะอะไร เพราะขี้เกียจ นะบอกเลยนะถ้าเรารู้ตัวของเราตัวเนี้ยเรารู้ว่าเออเรามีสิ่งไม่ดีมีเขาเรียกมีกิเลส ตัวไหนที่มันยังแบบ แทรกเข้ามาเนี่ยนะรู้ให้ทันรู้ให้ทันอย่างเดียวแล้วก็ เขี่ยมันออก เขี่ยมันออกนะคะ ด้วยอะไรวิธีของเจี๊ยบก็คือนั่นก็คือการแบบ นั่งสมาธินิ่งๆแป๊บหนึ่งหลับนะ จะหลับตาหรือก็ลืมตาก็ได้แบบ ให้อยู่กับลมหายใจแป๊บหนึ่งนะอยู่กับลมหายใจแป๊บหนึ่งแล้วก็ ดูอ่ะดูตัวเองดูอย่างเดียวดูลมหายใจดูว่า จะทำคลิป อยากทำไหม อ่ะใจจริงๆอยากทำไหมถ้าข้างในอ่ะมันบอกว่า อยากทำอยากทำเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเคยทำมาแล้วแล้วเราควรจะต้องทำให้ต่อเนื่องถูกไหมในเมื่อเราแบบ ต้องการที่จะทำความดีต้องการที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆอ่ะอ่ะต้องการที่จะฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนเก่งขึ้นมีศักยภาพมากขึ้นมีความกล้ามีความสามารถแล้วเชื่อมั่นในความดีเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำนะหรือถ้าอยากจะประสบความสำเร็จนะก็แค่เอาความไม่อยากออกไปนะเอาความไม่อยากออกไป นะอยากมีอยู่ไม่อยากมีอยู่แต่ แต่ในความเป็นจริงมันก็ต้องทำปะอ่ะมันก็ต้องทำมันควรจะทำ ก็ตัดเอาความไม่อยากออกไปแล้วก็มานั่งทำ นะในการที่จะฝึกฝนจิตวิญญาณมันก็มีเพียงเท่านี้นะมีเพียงเท่านี้ฝึกกันเพียงเท่านี้ไม่ได้ฝึกเพื่อให้แบบเราวิเศษนะไม่ได้ฝึกเพื่อให้เราเป็นคนที่แบบไม่ธรรมดานะเออแบบไม่ได้ฝึกเพื่อให้คนแบบว่าโอ้โหต้องมาบูชาต้องมากราบไหว้เราเคารพเราเปรียบเสมือนเราเป็น นางฟ้าลงมาจากสวรรค์ เป็นเทพสูงสุดอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะคะ ฝึกเพื่อ เพื่อให้แบบเราใช้ชีวิตแบบ ปกติแบบธรรมดาแบบ ใช้ชีวิตแบบง่ายๆสบายๆแบบไม่เคร่งเครียดไม่ตึงนะแล้วก็ไม่แบบ แบบเรื่อยๆเปื่อยๆอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็ ให้มันมีความเขาเรียกว่า กระตือรือร้นนิดหนึ่งนะคะฝึกเพื่อแบบนี้เอามาใช้งานให้มันเกิดความขยันขันแข็งเกิดความกล้าเชื่อมั่น แล้วก็กล้าลงมือทำในสิ่งที่ดี นะคะไม่ได้ฝึกเพื่อให้แบบวิเศษเอ่อหรือว่ามองเห็น อะไรต่อมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดออกไปแล้วคนก็ไม่เชื่อเราคนก็มาด่าเราอะไรแบบนั้นนะคะไม่ได้ฝึกเพื่อให้ เรียกว่า ให้เราเนี่ยรู้เรื่องชาวบ้านเยอะๆแบบนั้นนะไม่ได้ฝึกเพื่อแบบนั้นฝึกเพื่อให้รู้ตัวเองเยอะๆรู้ตัวเองมากๆรู้เนื้อรู้ตัวอ่ารู้สติรู้แก้ไขเตือนสติเตือนใจตัวเองได้สอนตัวเองได้นะคะสอนตัวเองได้บอกตัวเองได้บอกให้ขี้เกียจนะลุกขึ้นมาทำเดี๋ยวนี้นะบอกตัวเองได้แบบนี้ก็พอนะเอาแค่นี้ขี้เกียจ ก็ขยันสินะลุกเดี๋ยวนี้ตัด ออกไปเคลียร์ออกไปความขี้เกียจนะไม่เอา ถ้าเกิดความแบบรู้สึกว่าแบบ ไม่ชอบไม่ไม่พอใจโมโหแบบ มีอะไร คือมาทำให้แบบปิดกั้นความดีของเราอะเช่นแบบอยาก อยากขอโทษนะอยากพูดคำว่าขอโทษใครบางคนแต่มันมีอคติอะไรบางอย่างคือแบบ อายไม่กล้า กลัวเดี๋ยวเขาจะพูดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นกลัวแบบเขาไม่รับคำขอโทษหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันคือการที่เราปรุงแต่งขึ้นมาทั้งนั้นแหละนะในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครหรอกไม่มีใครที่ไม่ไม่ต้องการ ได้รับฟังคำขอโทษนะ คำขอโทษเนี่ยยิ่งพูดเท่าไหร่ มันก็ยิ่งแบบ ทำให้ปมใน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 ตัวเราอะปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นอะมันคลี่คลายออกไป นะ มันมีตัวช่วยมากมายในการช่วยฝึกฝนดังนั้นคือก็ฝากให้ทุกคนนะไปสำรวจนะรอบๆตัวในชีวิตของตัวเองนะคะว่าเอ่อมันจะมีเครื่องมืออุปกรณ์ตัวไหนบ้างที่จะช่วยฝึกฝนทำให้จิตวิญญาณเรานั้นนะคะ อ่า เอ่อเป็นคนเข้มแข็งอ่าเป็นคนสนุกสนานร่าเริงเป็นคนที่มี อ่าอัธยาศัยดีเป็นคนที่แจ่มใสเบิกบานเป็นคนขยันเป็นคนเก่งเป็นคนเป็นคนที่เราอยากจะเป็นเป็นคนที่เราต้องการจะเป็น เอาง่ายๆนะคะบางคนบอกว่าทำไมจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะ เพื่อให้คนมาชอบไม่ไม่ใช่นะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ได้เพื่อให้ใครมา มาชอบมาชมเออหรือว่ามาสนใจในตัวเราคือเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เรารู้สึก ดีกับตัวเองรู้สึกภูมิใจในตัวเอง อ่ารู้สึกว่านะคะเราไม่ต้องไปตำหนิ ไม่พอใจใครเราไม่ต้องไปนินทาใครเราไม่ต้องไป ว่าคนที่เขาดีกว่าเราไม่ต้องไปแบบ เอ่อดูถูก คน ที่เขาเอ่อกำลังพยายามกำลังมีความเพียรทำอะไรสักอย่างนึงให้ประสบความสำเร็จคือเราไม่เอาตัวเองไปไปอยู่ตรงนั้นในเมื่อคนคนมันมันภูมิใจในตัวเองแล้วอ่ะมันต้องชื่นชมมันต้องให้กำลังใจกันและกันนะคะมันต้อง เขาเรียกว่าสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลน่ะนะคะให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะเป็นแบบนั้น ให้มันภูมิใจในตัวเองนะคะดังนั้นก็คือฝากให้ทุกคนหวังว่า คลิปนี้จะทำให้ทุกคนน่ะมีความสุขในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะแบบว่ามีสติมีปัญญามีสมาธินะอยู่ในตัวเองแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์ในชีวิตได้ รอดไปด้วยกันนะคะนี่คือทางรอดอีกทางหนึ่งนะคะในปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะขอบคุณที่ กดติดตามนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะมา มาตลอดเลยนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังด้วยนะคะขอบถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ได้นะคะก็ยินดีมากๆเลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ